stream ไม่ได้มันยาก
ก็หวันทุกที
ไม่เห็นคน stream ไอ้นี่เยอะมั้ง
เอ้ยมึงเห็นล่าสุดที่พิงเงินเดียว
อ๋อเห็นเล่นกับบอย
นั่งไปอยู่ในเออไอ้เหี้ยหลุดไปไหนได้ไงไม่รู้
Cutting through.
เอ
เสียงดัง
โอ้ยเหี้ยเสียงดังวะ
เออ
เหี้ยเอียเล็บจัดอะ วันทุกทีเฮ้ยแชมเบอร์วิทแชมเบอร์มิดแชมเบอร์วิท
อุ้ยเอ้า50 Chamber
ไอ้นอน
Hey, help me man, help me man. Euro.
One link. Bob link, Bob link.
Spike down A.
Cutting through. Fake teleport.
One enemy remaining.
Chamber 50นี่นี่
Last player standing. Thrifty.
ไอ้เหี้ย อย่างชอบเลย
If you're gonna
พี่ก้อง The way I ไว้ป่ะบอ
ไอ้เหี้ยเดอะเวฮีมึนไอ้เหี้ย
การกูเป็นคน
เออ เหี้ย
โอ้ไม่คือตอนแรกกูจะยิงไอ้โคเว้ยผมจะมาช่วยพี่ และไอ้เลน่ามันตะโกนอยู่ได้บอก help me help me
เออ เฮล
กูว่า
มันโดน slow ไอ้เหี้ยเลยเว้ย มันไม่ได้ซองไอ้สัส
Time to jump.
โอ้ แข็งเลย
เอ้ย
ไปดาว
ตอนไหนวะเหี้ย
Decoy.
Hey, why you not peek?
ไอ้ชุด
นะพี่
Fake teleport. Cutting through. Fake teleport. Here.
โอ้ย
One enemy remaining. Spike down A.
Elbow I think. ส่วนมดก็ส่วนมด
Team Ace.
แม่เอเลน่านี่ดูแบบว่า ดูแบบปัญหาเยอะเนาะไอ้เหี้ยกูไม่ดับ
One two three
เออ drop ก็ได้
six seven
drop แต่ให้เสียงมันเหลือสัก10แล้วกัน
เย้เดี๋ยวนะไอตอนนี้มูมันกูแข็งจัดอะกูแม่งเหมือนเล่นบน controller อะเย้กูขันแบบโคตรแข็ง
Time to jump.
โอ้ไอ้เหี้ย
ดีปะ
เงียบเอ้ยตัวหนึ่งวันบีแล้วเบียร์ตัว
ยิงให้ยิงให้
Do you want
ไอสัตว์แม่งเดินเอาวอลกู
ไม่แทบไม่แทบไม่แทบ
แฟดบน
Rotating or no?
They cut noise I don't know.
Cutting through.
เฮ้ยไมค์กูปกติใช่ไหม
เออ
Oh, many, many.
เอาไอ้เหี้ย
Elbow.
อ๋อ
ยี่ทีเหรอ
อืม อ้าวเฮียโคบกูอยู่นิ่ง
กูเชี่ยกูลืมแมป
โคบมาละ
US US กูต้องพีกมีหมามีหมา จะมากัน
เอ้ยระวังขวาตัว ขวาซ้ายเลย อุ้ย
โอ้80
เออ NT
ไอ้เหี้ยไอ้สัสกูมันกลับมาเล่นเกมนี้ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs>
กูไม่วอร์มเลย
Bro, can you smoke over here?
กู ไม่แตะเดือนไม่แตะไอ้เกมนี้ประมาณเดือนอะ
พี่ก้องเอ้ยโอ้โหอยู่ไกลจัด
โอเค
ทำไมนี่มีอะไร
เออ Hope can I have your shirt? Thank you.
น้องจะเสร็จแล้ว
Cutting through.
ฮะ กูเหรอ่ะ
เออ
28
โอเค
บีตัวนึงวันบีหลายหลายหลายตัวไม่ตัวเดียว
รับดิ
ไม่ยืนโดนแทบกูนะ
อีก
เออเฟสมิด
ระวังกลับนะ
Time to jump.
80, 80. Nice.
เดินไปทุกตัวเลยว่าอะไร
Idiot. My ult's ready.
โมเฮเว่นบีอะ บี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 
Dig. I'll handle this.
Face your fear! Last player standing.
โอ้ห่วยกูวิ
อะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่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 มันไปตายมิดกันทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์ เพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งก็ขยันพีคมิดกันชังเนาะไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรากันไม่บุกน้องไอ้เหี้ยมึงเดินจะดันเลยโอเค โอเค bro
ตาม ตามนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยไปแจกเขาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเออพี่ก้องถ้า
ว่า
ถ้าสมัครมกรุงอ่ะแล้วสมัครภาคอินเตอร์กับภาคไทยพร้อมกันได้ปะหรือมันได้แค่อันเดียว
ได้แค่เดียว
นานตามนั้นแหละกัน
พี่ก้องอยู่อันเนี้ย
เอออยู่บริหารปะใช่ปะ
เอออยู่
You want to play?
ใช่ใช่
Let's play.
Time to jump.
บริหาร
Hey.
หารมากรุง
เออ
โอ้ยสัตว์เลยมีสอง ตัวนะหน้าบีอะ
Two mid, two mid, two mid, three mid.
Cutting through.
อยู่เลยหน้าใครไม่รู้ โอ้โหเฮีย
<laughs> หลบ หลบหมด
เลน่ากูรอลูกซองเดียวเลย บีบีบี อินไซด์
โหดิเชียเอา
ทีบอก เฮ้ยเออและออกแนวเออ ไอ้เฮียกูว่ามันคนไทยว่ะเอาว่ากูเปิดแม่งเลย จะคุย
เป็นคนไทยเหรอวะ
ไม่รู้ว่าไอเลน่าไม่น่าใช่ไทยอ่ะแต่คบคนไทยมั้ง คบสโมกเนี่ยหน่อยเพื่อนเดี๋ยวผมเทคมินให้
Time to jump.
เลยมีอันตีอะไม่ใช่อันตีลายไหนวะ ว่ามาบีแน่เลยอะ
ลาย
ว่ามาบีอันตีลายนี้ขึ้นข้างบนนะแล้วมันก็สโลว์ตรงนี้อะ
มีมั้ง เออ
งั้นกูแบบนี้กูเล่นข้างหลังนี้อะ
บีเมน
Decoy.
วิ่งจับ
Hide them.
โอ้ โหหลังช็อตเลยก็
โอ้ โหไอ้เหี้ย
Last player standing.
ที
ไวอย่างวะไอ้เหี้ย
ไม่ไอโคบมันไม่ยอมคอเลยน่ะไอโคบฝั่งหนูมันมุดสโมกเข้าไปมันไม่คอเลยน่ะ
no spy
ไอเฮียสกินเฮียนี่ยิ่งยิงมันยิ่งไอนี่ขึ้นเหรอวะมันยิ่งแบบ ประกายขึ้นเหรอเออมีลายขึ้นเหรอ
มีอะไร กูไม่รู้ไหม
ทำไมกูไม่เห็นรู้สึกเลยวะไอ้เหี้ย เวลากูเล่นนะหรือกูไม่ยิงไม่ได้วะ
เอ้ย เอ้ยเจ้า
เอ้ยเลน่ามันบายตอนกูตายทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัส ตานี้อาจจะยากแล้วว่ะเฮีย
Cutting through.
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอเค
เป็นเยอะ สองตัวมั้ง
Many mid, many mid.
อุ้ยเหี้ย ไปเลยไปเลยพี่
เอ้ยได้บอมเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ยยิงไม่โดนไอ้
อ้าว
เจ็บอะ
เฮียเอ้ยเราได้บอมปะ
ไปเลยโล
มีเยอะว่ะ สองตัวห้าโกกุ
Enemy spotted. Mid.
ระวังระวัง ได้เอ นะลอง
They're all link.
โอ๊ยสัตว์เอ้ย มีบูลด็อกนะ
แพ้ละ
Portal closed.
Spike planted.
มัวอีกะหรี่นั่นยังอยู่ปะ
เป้าหมายอะ
เลน่าลิงล่าสุด มีปืนอยู่มิดนะ
One by one. Last player standing.
เลน่าซีที
สี่สองอ่ะ ตัวเดียวเจ็บไหม
You're done.
One enemy remaining.
หนึ่งนัด โอ้ยนัดคู่
เอา <laughs> หนัง หนังตะลุง หนังตะลุง โอ้my แม่ เฮีย
โอ้36ก็เหรอไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น
Time to jump.
ดันอ่ะ
เฮ้ยทิมมี่ตัวน้อย
โอ้โห กูเนี่ยอาจารย์เองอะไอ้สัส
Where are you?
เวลาไม่ชอบเล่นวีตลอดอ่ะ
Decoy.
ภูเขาภูเขา
อุ้ยทำไม
1 HP bro.
อ่าฮะ
อ่า fuck bitch นึกว่าจะวายสวิงไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ ไอเลน่าไอเลน่ามันอืมใส่อ่ะ
โอ้
ไม่
ไอ้เหี้ยคมกันจัด
ไอ้เหี้ยคือเอางี้นะกูยิงไม่โดนเว้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย เฮ้ย เอาดี
แฟดได้ยิงไม่โดนดีดี
อะไร
เดี๋ยวกูปั่นไอเลน่า
ปั่น
เผื่อมันโหดขึ้นเผื่อมันโหดขึ้น
Cutting through.
กระตุกเสือ
อืม
ไปดันเอตรงๆดีๆเพราะว่า ต้องเล่นกัน
Decoy.
เฟเด เฟเด
Out of charges.
เป็น
อุ้ยอุ้ยกล้องโอเค
You had your fun. My turn.
สามตัว ไปคนไปคน โอ้
อุ้ยมันอะไรขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ย การเอาไว้ไหนอยดิ อุ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้กูไม่เดียวกันทางนั้นไอ้เหี้ยพวกหน้าหี
แป๊บนึงนะไปชาร์จโทรศัพท์อ่ะแบตหมด
ไอ้เหี้ยกูมีอันติอันติเลยไอ้เหี้ย อันติรีเฮกก็ไม่ทันได้รีเฮก ยังไงดีวะ เฮียแบบนี้ไม่มีใครอยู่เอเลย
Cutting through. I'll handle this.
เอเลยอะ
เออโอ้แล้ว
เป็นหัวอะไรวะ
เอ้ย
I'm back.
บีตัวหนึ่ง
I'm right here.
Pocket one pocket โอ้ย nice one
น่าจะมีตัวกลับบีเมนนะเว้ยเอ้ยเอเมนเว้ยไม่กินได้บีตัวหนึ่งอะ
Whatever
one elbow one elbow fade elbow
Still in sight.
ลองมิดไปลิงได้
One enemy remaining.
เป็น
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมพอเป็นกูแม่งรีทรง reset วันทงวันแท็บมาหมดเลยวะ
ไอ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลน่ามันบายอย่างสูงอ่ะไอ้เหี้ยโคตรสูงอ่ะไอ้สัตว์มึงปีนบันไดขึ้นไปปะเนี่ย เหี้ย สูงแบบสูงแบบฉีกอ่ะเย็ดเป็ด
สรุปแบนดิตนี้ดีอะ
ก็ดีอ่ะหัวแตกระเบิดตุบ
ทำควรซื้อเราแรกวะ
อ่ะดิ
หรือไม่ควรซื้อ
ปืน คาเวล่าอืม <laughs>
หรอวะเออ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ กูหมายถึงกูเปรียบเปรยไงแบบว่า
อ๋อ
one tap อะหัวแตก
อ๋อ
เอ้ยกูเล่นโยรุ
แต่นั้นมันน็อกกัน
Reloading.
สายนี่ด้วยวะ เออเอ้ยกันหมาก่อนได้ปะหมาก่อนหมาก่อน
โอเค
เดี๋ยวกู แฟดใส่ให้
You get what you fight for.
อืม
Bring them down.
แฟด
They're blind with fear.
Deep.
I'll find you.
one two โอ้ push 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 nice one เอา one back side one back side one back side
ซ้าย
Reloading. Reloading.
Chamber two back side
Reloading. Reloading.
another one another one
Reloading. Spike planted.
โอ้
อุ้ยเอาเฮเว่น
Last player standing.
NT ว่ะ
ทำไมเลน่าแบ็คไซด์มันนานอย่างวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้โคบยิงไม่โดนไอ้โคบไป one tap มันพ่อมึงตาย
ทูทรี
แม่งเอ้ยคนก็เหลือเยอะกว่าไอ้เหี้ยพี่โคบกูเลยไป one tap พ่อมึงตายเหอะอีดอก ไม่แปลกใจอะทำไมมึงฉลาดขนาดนี้
ออมว่ะเหี้ย
<laughs> พี่อาจจะต้องไปเล่นโคบ ไล่ซัด
Hey, isn't the spike important?
Jump them.
เฮ้ยบอม
Time to jump.
โอ้
เอออะไรของมึงเนี่ย
I have Sheriff.
ไอ้เหี้ย
จัดจัด
อุ้ยนี่ไงอะไรของมึงเนี่ยก็ไป <laughs> หนึ่งสองสามโอ้โห <laughs> กลัวว่ะอุ้ยโอเคเอ้ยใกล้ใกล้ตัวใกล้ตัวระวัง
ซ้ายขวา
ซ้ายซ้าย
ไอ้แฟง
Last player standing.
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เอ็นที่
วันทูรีป๊อปวันทูรีป๊อป
เออเหี้ยเอ้ยกูเห็นยืนชิดกันอ่ะโอ้โหเสียวจัดอ่ะ
วันทูทีป๊อป
Can you smoke here? Smoke อะไรวะการเอาแพนทอมมาเล่นดิ
มึงเอาไปดอลเลยวะเฮ้ยเอา
I like the
ไอ้กูอะไรเลคอน
but we should probably grab the spike.
ได้
Time to jump.
I'll find you.
Decoy.
แล้วต่อไปอันนี้แล้วสวยแชมเบอร์อยู่บีแชมเบอร์อยู่บี
ยิงตัวนึง
Spike down mid.
น้อง
Chamber billing
เล่นนำไปเล่นนำ
ทูเล่นทูเล่นเฟนเอาไว้นะ
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ตัวนึง
โอ้โหยตุ๊ดเลยหน้าไอสัตว์